อ้าวไปดูน้องไบร์ทแอบเล่นของเล่นเลยดีกว่า มาเลย ดูน้องไบร์ทแอบเล่นของเล่นคนเดียว ถาม นี่คือการแอบดูน้องไบร์ทนะครับเล่นของเล่นนะครับ
ตัวนั้นไปจัดการมันย่า เอ้ยเฮ้ย โอ้ย เงี้ยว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 จับฉันอยู่ได้ ผู้พยาบาลมาแล้ววีวอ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  วิว ต้องเอารถไปตรวจสอบ ที่หาไม่ใช่ ไม่ใช่ทุ่ม ไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทุ่ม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 ไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทุ่ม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  ไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทุ่มทุ่มทุ่ม ไม่ใช่ทุ่มไม่ใช่ทุ่มเอ้ย
นี่เราก็แอบดูน้องไบร์ทเล่นนะครับ เพื่อนๆ น้องๆดูน้องน้องๆดูพี่ไบร์ทนะ ว้ายเล่นอะไรก็ไม่รู้ ป๊าป๊าก็มาแอบถ่ายดู แอบมาเล่นคนเดียวอยู่ตรงนี้
จะเตะนี่ เล่น ไว้
โอ้
เตะ
โอ้ เราก็แอบดูอยู่พักหนึ่งนะครับวันนี้ ให้ตายสิจับแบ็คแมน ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้
วิงเกอร์มารีน ไอ้ยา วัชา ฉันคือ พระองค์เจ้าเสือ คือราชาของในประเทศนี้
ฟังน้องไบร์ทพูดดีกว่า นั่นคือราชาในประเทศนี้อันแน่อันแน่ แอบมาเล่นหลบน้องเบสมาเล่นอยู่คนเดียวนะเนี่ย
เดี๋ยวฉันต้องขี่ เสือ ไปหาเจ้าพญาอยู่นี่ ไป คนต่ำก็ตายไปอ่ะ วัดเดี๋ยวก็
โอ้มียีราฟด้วยขี่เสือ โอ้
ไปเร็วๆสิ
ให้ยีราฟขี่เสือไปออกไปเร็วๆด้วย สุดยอดจริงๆ ให้มีโดเรมอนด้วย โดเรมอนก็มา
โอ้ย
โอเคแอบดูน้องไบร์ทแค่นี้พอละวันนี้ เดี๋ยว ถ่ายน้องไบร์ทให้เพื่อนๆดูใหม่เนาะว่าน้องไบร์ทเล่นอะไร โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามน้องไบร์ท ให้เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมครับ ไบร์ทลาเพื่อนๆสิ
บ๊ายบายให้กดติดตามให้น้องไว้นะคะบ๊ายบาย
เล่นของเล่นต่อเลยบาย